ญัตติอภิปรายล่าสุดพี่เท้งเปิดออกมาแล้วว่าเป็นจากคำว่าทักษิณชินวัตรเป็นบุคคลในครอบครัว ตรงนี้ครับในในพรรควางกลยุทธ์ไว้ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเราก็ปรับแก้เอางี้ก่อนฮะธงสำคัญก็คือว่า เราต้องการให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นให้ได้นะครับเราเองก็ไม่ต้องการให้มีกระบวนการนะครับในการเตะถ่วงเพื่อสุดท้ายแล้วทุกคนก็กังวลว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจดังนั้นธงสำคัญที่สุดคือ เราก็ต้องพร้อมที่จะหาแนวทางที่เป็นทางออกเพื่อให้เกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจให้ได้นะครับแล้วก็การแก้ไขถ้อยคำ เราก็คิดว่าโอเคเอาโอกาสอันนี้แหละ แก้ให้ สามารถอภิปรายได้อย่างกว้างขวางขึ้นครอบคลุมมากขึ้น หรือจะใช้คำว่าสามารถอภิปรายนะครับ ไม่ไว้วางใจได้อย่างหนักหนาสาหัสมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าคำว่าทักษิณชินวัตร ถ้าเราไปพูดถึง อดีตนายกท่านอื่นเช่น ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็เดี๋ยวจะโดนประท้วงอีกใช่ไหมก็ญัตติมีแค่ทักษิณชินวัตรพอพูดถึงยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดี๋ยวก็โดนประท้วงอีก เกิดจะพูดถึง บุคคลคนนั้นคนนี้ที่มีส่วนนะครับ ในการกระทำบางอย่างของแพทองธารชินวัตร เดี๋ยวก็จะโดนประท้วงอีกอ้าว มันก็คงไม่เหมาะสมอ่าใช่ไหมดังนั้นแก้เป็นบุคคลในครอบครัวคราวนี้ก็น่าจะ พากันมาได้หมดทุก องค์ประกอบจำเลยเลยนะครับนะ ก็เรียกว่าทั้งครอบครัวเลยถ้าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับญาติโกโหติกานะครับบรรดาบุคคลใกล้ชิดทั้งหมดใช่ไหมฮะ ก็จะได้ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับการกระทำการประพฤติมิชอบเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของกิจการบ้านเมืองเข้ามาแทรกแซงข้อสั่งการทางราชการเข้ามาแทรกแซงเกี่ยวดองหนองยุ่งกับงบประมาณการขับเคลื่อนนโยบายหรือการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการสำคัญอันนี้ไม่ใช่ลำพังแค่ทักษิณชินวัตรละผมเรียกว่า ญาติโกโหติกาบุคคลในครอบครัวถ้าเกี่ยวดองหนองยุ่งก็สามารถเอามาพูดเชื่อมโยงให้ประชาชนได้รู้ได้เข้าใจได้ทั้งสิ้นนะครับก็ดี
แสดงว่า ความเข้มข้นมันก็จะมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าคุยทั้งยวงเลยทั้งบุคคลในครอบครัวทั้งหมด
นะก็ เรียกว่าเข้มข้นขึ้นนะฮะ นะก็คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะดูครับว่าถ้าแก้เป็นแบบนี้แล้วบอกว่าเขาจะไม่ประท้วงแล้วนี่ถูกไหมก็เดี๋ยวจะดูว่า จะประท้วงนะครับนะ หรือเปล่านะฮะนะฮะผมว่าอย่างนี้ก็ดีนะนะฮะก็จะได้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับคราวนี้ผู้อภิปรายแต่ละคนก็จะได้สบายใจเพราะหลายคนก็มาปรึกษาว่าเออผมไม่ได้แตะคนชื่อนี้แต่ไปแตะคนชื่อนั้นอ่ะตอนนี้คือทุกชื่อแล้วเรียบร้อยสะดวกโยธิน นะฮะ
ตอนแรกเหมือนพรรคประชาชนจะเก็บไพ่ใบนี้ไว้เอาไว้ต่อรองเรื่องเวลาแต่เราเปิด
ไม่หรอกครับจริงๆแล้วเวลาเป็นอีกเรื่องหนึ่งผมก็เลยต้องฝากบอกไปทางฝากฝ่าย รัฐบาลด้วยเนาะก็ในเมื่อนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็บอกว่าสามสิบชั่วโมงไม่มีปัญหา ก็ในในเมื่อฝ่ายบริหารบอกสามสิบชั่วโมงก็โอเคแล้วบริวารจะมาเรียกร้องอะไรล่ะ ในเมื่อบริหารเขาโอเคบริวารคุณยังมีหน้ามาไม่ให้เกียรตินายกอีกเหรอผมว่าเอาจริงๆผมว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยให้เกียรตินายกของตัวเองเถอะ นะครับให้เกียรติหัวหน้าพรรคเถอะถูกไหมครับก็ในเมื่อหัวหน้าพรรคเขาพร้อมที่จะชี้แจงซึ่งผมก็เห็นดีด้วยนะที่ทางแพทองธารชินวัตรเขาพูดอย่างนั้นก็แสดงภาวะผู้นำซึ่งผมก็ ถือว่าเป็นการพูดที่ดีนะสามสิบชั่วโมงก็พร้อมจริงๆท่านบอกว่าจะกี่วันก็ได้ด้วยซ้ำไปถูกไหมผมว่าพรรคเพื่อไทยก็ควรให้เกียรติหัวหน้าพรรคตัวเองควรให้เกียรตินายกรัฐมนตรีของตัวเองถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าหัวหน้าพรรคบอกสามสิบตัวเองมาต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสองและจริงๆผมยืนยันว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับถ้าญัตติถูกต้องไม่ติดขัดแล้วประธานก็มีหน้าที่บรรจุส่วนจะเป็นกี่วันนะครับ นั่นอยู่ที่ฝ่ายค้านครับ
แต่การ
ไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลด้วยซ้ำไป
การมาเปิดเผยว่าแก้ไขเป็นยังไงนี้เพื่อทำให้ฝั่งรัฐบาลยอมอ่อนลงไหมฮะในเรื่องของการต่อรอง
จริงๆก็จะอ่อนหรือไม่อ่อนผมว่าก็เห็นว่าเขาก็ไม่เห็นอ่อนเนี่ยฮะ จริงๆนั้นเราก็คือเรา ต้องการแก้ญัตติเพื่อให้การเพื่อให้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ให้บรรจุญัตติได้ส่วนเรื่องจำนวนวันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องหลังจากนั้นไม่ใช่ว่า เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะถ้าเกิดเคลียร์จำนวนวันไม่ได้ จะไม่จะไม่บรรจุญัตติอีก ไปดูข้อบังคับก่อนไม่มี ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้อยคำในญัตติไม่เป็นปัญหาแล้วนะทุกอย่างเป็นไปตามที่อาจารย์วันนอร์เนี่ยนะครับ กังวลเราก็ได้แก้ไขแล้วอาจารย์วันนอร์ในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องบรรจุญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจส่วนเรื่องจำนวนวันจริงๆ ผมว่าคิดโดยสามัญสำนึกให้เกียรตินายกรัฐมนตรีให้เกียรติหัวหน้าพรรคของตัวเองนะครับให้เกียรตินะครับตอนนี้เขาบอกคุณทักษิณคืออะไรฮะเป็นหัวใจของเพื่อไทย นะหัวอะไรนะพรรคพรรคเพื่อไทยหัวใจคือทักษิณแล้ว
พรรคเพื่อไทย หัวใจ
อันนี้คือลูกของหัวใจพรรคเพื่อไทยก็ให้เกียรติลูกของหัวใจพรรคเพื่อไทยหน่อยนะครับก็ในเมื่อคุณแพทองธารก็บอกว่าสามสิบชั่วโมงก็โอเค ก็เคารพในการตัดสินใจคุณแพทองธาร นะฮะและจริงๆก็ถ้าบรรจุญัตติแล้ว วิปรัฐบาลกับวิปฝ่ายค้านก็มาหารือกันว่าจะอภิปรายกี่วันมันเป็นการตัดสินใจของวิปฝ่ายค้านและตราบใดก็ตามถ้าผู้นำฝ่ายฝ่ายค้านไม่อภิปรายปิด การอภิปรายไม่ไว้วางใจจะยังลงมติไม่ได้ นี่คือกลไกที่ให้อำนาจในการตรวจสอบถ่วงดุลกับฝ่ายค้านนะครับและเรื่องนี้คนที่บอกผมคือใครรู้ไหม สุทินคลังแสง ชลน่านศรีแก้วเมื่อครั้งที่เรายังเป็นฝ่ายค้านร่วมกัน ดังนั้นก็ให้พรรคเพื่อไทยไปปรึกษาคุณสุทินคลังแสงไปปรึกษาคุณชลน่านศรีแก้วว่าเคยพูดอะไรเอาไว้หรือว่าลืมไปแล้ว
ครับวันก่อนคุณวิโรจน์เหมือนเคยเสนอว่าให้คุณทักษิณมาชี้แจงในสภาได้เลยแล้วคุณทักษิณก็มาตอบว่าให้รักษากติการะวังจะเสียไปอีกพรรคหนึ่งไปปรึกษาผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อก็ตรงนั้นก็ยังไงล่ะก็ในตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบหกก็เห็นกลัวกันนักนี่ ถูกไหมก็เห็นพรรคเพื่อไทยก็เต้นเหยงเหยงบอกว่าคนภายนอกเข้ามาไม่ได้ ผมก็เลยเปิดข้อบังคับว่าถ้าเกิดประธานสภาผู้แทนราษฎรอนุญาตให้ทางแพทองธารชินวัตรพาพ่อมาส่งที่สภาเอ้ยเออถูกแล้วนะฮะนึกว่าพาพ่อมาส่งที่โรงเรียนพาพ่อมาส่งที่สภาแล้วก็จะนั่งอยู่ด้วยตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบหกก็ทำได้ แต่ว่าคุณทักษิณก็จะพูดชี้แจงได้เฉพาะในส่วนที่พาดพิงเท่านั้นในส่วนที่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ตั้งคำถามหรือกล่าวหาคุณแพทองธารชินวัตรโดยตรงคุณทักษิณก็ได้แต่นั่งมองตาปริบๆให้กำลังใจอยู่ลึกๆหลังๆเท่านั้นเพราะคนที่ตอบตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคือแพทองธารชินวัตรเท่านั้นครับ
ล่าสุดพรรคประชาชนโพสต์โปสเตอร์เปิดแคมเปญนะบอกว่าดีลแรกประเทศตรงนี้ครับมันสาระสำคัญที่จะอภิปรายมีอะไรบ้าง
ก็พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะตบัดสัตว์ทุกอย่างพร้อมที่จะกลืนน้ำลายตัวเองทุกอย่าง พร้อมที่จะเอารัดเอาเปรียบประชาชนทุกอย่าง พร้อมที่จะทำอะไรก็ตามที่ประชาชนเสียผลประโยชน์เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและครอบครัว เอารัดเอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบสังคม เพื่อให้คนในครอบครัวตอนนี้แก้เป็นคนในครอบครัวใช่ไหม
บุคคลในครอบครัว
หรือ บุคคลในครอบครัวหรือสทรสุดที่รักแล้วกัน ให้สุดที่รักสทรสุดที่รักเนี่ยได้กลับมาเสวยสุขนะครับทวงคืนอำนาจ ทวงคืนทรัพย์สินของตัวเองโดยที่ไม่เห็นหัวประชาชนเลย นะครับก็ ก็จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้กล่าวถึงสุดที่รักอะไรมากนักหรอกครับนะฮะเอาสทรย่อมาจากสุดที่รักเดี๋ยวดูแลน่ารักดีนะครับสุดที่รักของใครบางคนนะครับก็เอาว่าจริงๆแล้วเราก็คงไม่ได้อภิปรายในการไปพาดพิงเยอะหรอกครับเฉพาะที่เกี่ยวดองหนองยุ่งนะครับเข้ามาชักใยโยงใยเกี่ยวกับการขับเคลื่อนนโยบายนะครับแล้วก็เข้ามาแทรกแซงกิจการบ้านเมืองเท่านั้นแหละนะครับ
เราสุดท้ายถ้าเวลามันเหลือต่ำกว่า สามสิบ ชั่วโมงจริงเราจะต้องตัดผู้อภิปรายให้เหลือแต่แบบเด็ดๆไหมครับ
จริงๆณวันนี้เนี่ยผมคิดว่า ผมบอกเลยครับว่าอำนาจในการตัดสินใจมันอยู่ที่ฝ่ายค้านครับ นะฮะแล้วนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็บอกสามสิบชั่วโมงผมก็เลยงงไงคุณไม่เคารพหัวหน้าพรรคตัวเองเหรอ หรือแม้แต่วันนี้ คนในพรรคก็ไม่ศรัทธาหัวหน้าพรรคแล้วศรัทธาสทร เนี่ยผมว่าเนี่ยคือปัญหาความเสื่อมถอยของภาวะการนำของตัวแพทองธารชินวัตรแล้วนะ เอาจริงไหมหัวหน้าพรรคนายกรัฐมนตรีบอกสามสิบก็สามสิบ คุณคิดว่าโดยปกติจะมีลูกพรรค ออกมาบอกยี่สิบสามได้ไหม คุณว่าจะจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
คนที่บอกแบบนี้นี่เขาตั้งใจจะเอาไว้ต่อรองตอนปรับคณะรัฐมนตรีหรือเปล่าครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
สร้างผลงาน
เขาก็อาจแต่เป็นการสร้างผลงานที่ดูแล้วมันไร้สติปัญญาไง มันยิ่งทำให้ ภาวะผู้นำภาวะการนำของนายกรัฐมนตรีดูต้อยต่ำลงไงถูกไหมล่ะ นายกรัฐมนตรีกำลังจะมาทรงสวยแล้วนะสามสิบชั่วโมงพร้อมทันทีปรากฏว่าอะไรฮะฝ่ายบริหารเปิดมาสวยแต่ฝ่ายบริวาร ทำสู่หายนะทำอยู่สู่หายนะเหมือนเดิม บอกยี่สิบสามได้ไหมมันตลกไหมอ่ะแล้วสุดท้ายคุณทำลายภาวะผู้นำของตัวแพทองธารชินวัตรลงเสียเองหรือเปล่าล่ะถูกไหมล่ะ อืม ก็ยังไงก็คือสามสิบแหละนะครับอยากบอกพรรคเพื่อไทยนะครับฝากผ่านนะฮะไม่ต้องไปฟังใครไม่ต้องฟังผม ฟังแพทองธารชินวัตร ถ้าเกิดไม่รู้ว่าคลิปอยู่ไหนเดี๋ยวผมหาให้นะผมว่าสื่อมวลชนก็หาให้ได้มึงใช่ไหม ปรากฏว่าตอนนี้คือแม้แต่นายกหัวหน้าพรรคตัวเองก็ไม่ฟังแล้วอยากจะฟังแต่สทรอย่างเดียวสุดที่รักอย่างเดียวนะฮะถ้าอย่างนั้นก็ เปลี่ยนเอาสุดที่รักมามีตำแหน่งแห่งที่ให้มันเป็นทางการไปเลยดีกว่าไหมอ่ะถูกไหมจะได้ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ